เราอะเป็นคนเด็กเรียน เราเต้นไม่เป็นหรอกเวลาเพื่อนเปิดเพลงอะ จริงๆนะเราเต้นไม่เป็นจริงๆ
รู้อยู่สมปูไทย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 
One, two, three, four.
เห้ยพิ้งค์ จิบิโกะ
โทษทีพอดีพี่ชอบต้อม
I wanna see your hands over your head.
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยก
ระดับโก๋อะถ้าไม่โอก็โนใส่ใจ